สวัสดีครับต่อไปเป็นการสาธิตการจัดการกับโมดูลนะครับเราเริ่มจากการเข้ามาที่หน้าเว็บเราก่อนจากนั้นนะครับเข้าสู่ส่วนดูแลระบบ ใส่ username แล้วก็ password ของผู้ดูแลระบบและล็อกอินเราจะมาที่เมนูไซ้์เลือก preview in new window นะครับ <c oughs> เพื่อดูเว็บไซต์ทาง front end จากนั้นเข้ามาส่วนดูแลระบบไปที่เมนูไซ้์เลือก preview แาวนี้เลือก inline w i t h position นะครับการเลือกแบบนี้เพื่อดูตำแหน่งของส่วนต่างๆนะครับที่ผู้แลกที่ผู้พัฒนาเทมเพลตเขากำหนดไวเ้เรามาดูตรงส่วน user 1 user สองนะครับถ้ามาเทียบกับหน้าเว็บจริงๆแล้วก็คือจะเป็น latest new กับ popular นะครับผมจะย้ายอสองโมดูลนี้มาไว้ทางด้านซ้ายนะครับเราจะเริ่มจากไปที่โมดูลเลือก size โมดูลนะครับ ไปหาโมดูลที่ชื่อ l e d t New ข้อสังเกตนะครับเดิมเนี่ยอยู่ตำแหน่ง User หนึ่งคราวนี้ผมจะเข้าไปแก้ไขจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเราก็ไปที่ตรงส่วน Position จาก User หนึ่งเนี่ยเราเลือกไปที่ Left เสร็จแล้วก็ Save มาที่หน้าแรกนะครับมาลองรีเฟซเพื่อดูผลนะครับของโมดูลที่ชื่อ Let's State New โมดูล l เ State New ไปอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะครับสังเกต่อไปนะครับเราไปอีกโมดูลหนึ่งก็คือ Popular นะครับเดิมนี่อยู่ตำแหน่ง User 2แ์สเก็คลิกเข้าไป ไปแก้ไขนะครับตรง Position จาก User 2เนี่ยให้เป็น Left เสร็จแล้วก็ Save ฉะนั้นลองรีเฟชดูที่หน้าเว็บนะครับปาป l ลาก็ย้ายมาอยู่ทางด้านเล t แล้วนะครับ จากนั้นนะครับบางโมดูลเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถกําหนดสถานะพับผลิตได้นะครับอย่างเช่นโมดูลป๊อปป a ล่แล้วก็โมดูลเลตเต็ d New นะครับคือถึงย้ายตำแหน่งไปทางซ้ายนะครับถ้าไม่มีประโยชน์ผมก็ปิดไปครับไม่ให้แสดงแล้วลองรีเฟซดูนะครับก็หายไปแล้วต่อไปผมจะไล่ปิดนะครับโมดูลที่เห็นว่าไม่จําเป็นนะครับพอดูไปมันก็รกๆอันแรกที่จัดการคือโมดูลโพลกับ ฮูสออนไลน์นะครับเข้าไปส่วนจัดการโมดูลนะครับแล้วก็ไปหาโมดูลที่ชื่อโอล์โอลนะครับอยู่ตำแหน่งไ right, รนะครับอาจจะอยู่ทางขวาแต่อยู่ตัวไหน็ช่างเราก็ปิดปเราก็หยุดการแสดงผลไปเลยนะครับไม่แนะนำให้ลบนะครับพวกโมดูลพวกนี้ถ้าไม่ใช้ก็ปิดการแสดงผลก็พอ ปิดแล้วนะครับโมดูลทางด้านขวาหายไปแล้วนะครับเราก็ได้พื้นที่หน้าเว็บเพิ่มด้วยอะไรที่ยังไม่จำเป็นอีกอตรงซินดิเคตนี่ก็ได้จจเอออกซะหน่อยหายโมดูลนะครับที่ชื่อซินดิเคตเจอแล้วนะครับอยู่ อยู่ราการที่8ดนะครับก็สั่งไม,ไม่ให้แสดงผลนะครับหายไปนะครับนาเวียบเราก็จะดูโปร่งขึ้นเยอะเลยนะครับต่อไปเราจะสร้างโมดูลใหม่ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับคือบริเวณ user หนึ่งจะเป็นคำประกาศคำทักทายอะไรเล็กๆน้อยๆน,ยนะครับ วิธีสร้างก็คือไปที่ส่วนจัดการโมดูลนั่นแหละครับไปโมดูลแล้วก็ไปเมนูโมดูลนะครับแล้วก็ไซส์โมดูลซึ่งก็คือหน้าเดิมนี่แหละครับคลิกที่ปุ่ม New เสร็จแล้วนะครับไทเทนก็ กำหนดชื่อของโมดูลแล้วก็ชื่อนี้จะปรากฏทางด้านบนของโมดูลนะครับที่หน้าเว็บด้วยผมก็พิมพ์คําว่ายินดีต้อนรับโมดูลที่สร้างโดยปุ่ม New เนี่ยตรง Position น,นะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง User หนึ่งนะครับเราก็เลือก User หเลยโมดูลที่สร้างโดยปุ่ม New เนี่ยจะเป็นเหมือน บทความนะครับเราสามารถเพิ่มอะไรเข้าไปก็ได้ผมเขียนคาว่ายินดีต้อนรับนะครับทิ้งเอาไว้เสร็จแล้วก็เซฟครับอาจจะเห็นว่าโมดูลที่สร้างใหม่นะครับชื่อว่ายินดีต้อนรับครับบางทีอาจจะซ้อนขึ้นมา2อันนะครับเราอาจจะทำเครื่องหมายถูกหน้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ลบทิ้ง ทำเครื่องหมายถูกแล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม delete นะครับหายไปแล้วนะครับให้ปรากฏแค่นเดียวลอง refresh ดูนะครับก็จะปรากฏโมดูลที่ชื่อยินดีต้อนรับมาปรากฏในบริเวณ user หนึ่งนะครับเราอาจจะลองใส่รูปภาพนะครับในโมดูลนี้ดู วิธีใส่รูปภาพก็เหมือนกับบทความนะครับไปที่เมนูไซส์เลือก Media Manager อร์ขั้นตอนแรกต้องอัพโหลดขึ้นไปก่อนนะครับไปที่ตรงปุ่มเราไปเลือกรูปที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ูปนี้คือพลิก0.5แล้วก็ Open คลิกที่ปุ่มอัพโหลดอาจจะปรากฏข้อความว่าอัพโหลด complete นะครับรูปก็จะควรจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับเราก็เลื่อนดูเห็นไหมครับรูปหมาแล้วนะครับเป็นรูปแมวกลางร่มคลิกที่รูปอินสอนะครับเพื่อให้สร้าง URL Code นะครับแล้วก็คัดลอกเฉพาะส่วนที่เป็น URL ไป เราจะไปที่เมนูโมดูลนะครับไซส์โมดูลจากนั้นเข้าไปแก้ไขนะครับโมดูลที่ชื่อยินดีต้อนรับโดยคลิกที่ชื่อโมดูลเลยเรามาตรงส่วน Custom Output นะครับจะใส่รูปตรงข้างหน้าครับว่ายินดีต้อนรับก็คลิกนะครับจากนั้นก็ ไปกดคลิกที่ปุ่ม Insert Edit Image เอา URL ที่เราคัดลอกมานะครับไปวางจากนั้นนะครับคลิกที่แทบ Appearance แล้วก็ทำการปรับแต่งนะครับตามที่ท่านต้องการ มื่อเสร็จแล้วนะครับก็คลิกที่ปุ่ม Save จากนั้นลองรีเฟรชนะครับดูหน้าเว็บท่านก็จะได้โมดูลใหม่นะครับที่มีรูปภาพประกอบด้วย